สวัสดีครับทุกคนผมปายครับ ต่อกันเลยเนาะสไนใหม่ซีซั่นสามใน Warzone นะฮะเรายังอยู่กับ Swiss K สามสิบเอ็ด นะฮะคลิปนี้ปืนเนี่ยผมลองเทียบ stat ดูแล้วนะไอ้ Swiss K สามสิบเอ็ด ใน Warzone เนี่ย stat มันจะคล้ายๆกับ พวก Kar เก้าสิบแปด แล้วก็ SP-R สองศูนย์แปด นะฮะเนี่ย stat มันใกล้ๆกันเลยเนี่ยคล้ายๆกันเลย แต่ว่า Swiss K สามสิบเอ็ด พอลองมาเล่นดูแล้วมันให้ feel ประมาณ Kar เก้าสิบแปด นะเนาะแต่ผมรู้สึกว่า Swiss K สามสิบเอ็ด อ่ะกระสุนมันย้อยกว่าเว้ยย้อยกว่า Kar เก้าสิบแปด มากๆเลยอ่ะนี่ลองเล่นดูแล้วอ่ะแต่ Bullet Velocity ก็ไม่ขี้เหร่นะเว้ยแต่ที่มีปัญหาเนี่ยคือเรื่องของกระสุนย้อยมากกว่าเว้ยเพราะแบบระยะกลางอ่ะผมรู้สึกว่าบางครั้งต้องกาดแล้วอ่ะกระสุนอ่ะ Swiss K สามสิบเอ็ด ใน Warzone ผมก็เลยแต่งแบบนี้ Muzzle เนี่ยเป็นตัวเนี้ย Glue Suppressor เอา Sound Suppression Vertical Control Bullet Velocity แล้วก็ Damage Range นะฮะแล้วก็ Barrel เป็นตัวเนี้ย ยี่สิบสี่จุดเก้า Combat Recon เอา Bullet Velocity มาล้วนๆเลย แต่ถ้าใครจะเอา Damage Range กับ Bullet Velocity ด้วยก็เอาเป็นตัว ยี่สิบสี่จุดเก้า Tiger Team ก็ได้ แต่ Bullet Velocity ก็จะน้อยกว่าไอ้ตัวนี้ Combat Recon นะฮะแต่ก็ได้ตัว Fire Rate มาด้วย แต่ผมรู้สึกว่าปืนเนี่ยมันยิงต่อเนื่องได้เร็วอยู่แล้วไง ก็เลยไม่เอา fire rate ดีกว่า เอาไปลงกับ Bullet Velo ล้วนๆเลย แล้วก็อันที่ สาม ก็ rear grip เนาะ Airborne Elastic Warp หลักๆก็เอา Aim Down Sight Speed แล้วก็ที่ได้เพิ่มมาเนี่ยก็ Freeze Resistance แล้วก็ Aiming Stability เนาะ อันที่ สี่ ก็ Ammunition นะ เอาเป็น เจ็ด นัดพอ เพราะว่าตัวอื่นๆเนี่ย ถ้าเลือกมันก็ลดพวก Aim Down Sight Speed หลักๆเลยอะแล้วก็อย่างสุดท้ายผมก็เอา Optic แล้วกันเนาะ Suicide มันในซูมปรับไปทั้งคูณสองคูณสี่ด้วย ตอนเนี้ยมันแก้เรื่อง reticle เริ่มต้นของไอตัวซูซาและมันไม่เบลอละนะฮะก็เลยเอาเป็นตัวนี้เลย จะได้เล่นทั้งระยะใกล้กับกลางได้หน่อยหนึ่งแต่ว่า reticle ก็ยังเปลี่ยนไม่ได้เหมือนเดิมมาเอาหน่อยเว้ย Dark Matter เออ คือปืนใน Warzone ต่อจากเนี้ยผมจะเล่นแบบแต่งเลยแล้วกันเนาะจะได้แบบไม่เสียเวลา แล้วก็ถ้าเล่นรอบแรก kill ได้ดีก็รอบเดียวจบเลย แต่ถ้ารอบแรก kill ได้หน่อยเดียวก็ไปต่อเกมสองอ่า รอบนี้ลายไปไหนวะ Boneyard ไประหว่างระเบิดกับซ้อมไม้วะ ลง Storage Tower ก็ได้มา สายโบกอยู่แล้วตรงเนี้ย คือ Bullet Velocity อย่างที่บอกมันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรอะแต่เรื่องกระสุนย้อยเนี่ยเด็ก โอ้ย โอ้ยเหินสวนมาโคตรน่ากลัวเลยแต่ใจเย็นไอ้หนุ่ม ก็แตก โอเคระยะใกล้ถึงกลางก็พอได้อยู่ มัน feel คล้ายๆ Kar เก้าสิบแปดเลยไหนลองระยะไกลดิ โอ้โห โดนอีกาอิทาจิวะ เนี่ยประมาณโซนเนี่ยน่าจะบวกกันมันอยู่อะเนี่ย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 อืมไหนดูคนซิโหตรงนี้คนก็ลงเยอะว่ะแน่นอนว่ามันจะไปลง Storage Town กันแน่ๆเลยโซนเนี่ย โอ้ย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 เยอะเยอะเยอะเอาล่ะลงไหนดีวะลงไหนดีวะ เฮ้ยสระน้ำสระน้ำดีปะวะบนสระน้ำเฮ้ยบนสระน้ำมีคนบนสระน้ำมีคน โอ้ก่อน เฮ้ยวืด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  วืดโอ้โห อุ้ยโดนเกาะ โอ้โห โอ้โหเกาะแตกโอ้ยตายเลยวู้ เฮ้ย อ้าหนีก่อน เย้ย เย้ย โอ้โห อย่างที่บอกผมเล่นสไนบนใน Warzone ไม่ค่อยเก่งเว้ยจริงๆแต่ยิงมืดกับชาวบ้านเขาตลอดเลยเฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่าออกคิวแล้วกันนะไอ้หนุ่มก่อแตก ไอ้วืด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  อุ้ยดาวโอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอขอปิดจ็อบตรงนั้นหน่อยได้ได้ไหมวะ เออ ใจเย็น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 โอเคลงไปก็ได้วะไม่ยุ่งก็ได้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  โอ้โห อุ้ยโอ้โหอยู่ใกล้ๆเลยอุ้ยมันเกิดบนสระน้ำแล้ววะเฮ้ยมีคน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  โอ้โหอยู่ใกล้ขนาดนี้ยังไม่โดนอีกเหรอวะโอ้โหแล้วเลือดมันสาด โอ้ย นี่ หุยหุยหุยหัวไปดิ ก็แตก ออกมา โอ้โอ้ยบนเขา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 
Watch the skies.
ซ้ำดิเออเออโถ โอ้ยน่าใจตัวบนเขาแน่ๆไอ้ที่เราตกไปตะกี้เนี่ยมันปีนมาแน่ๆมันปีนมาแน่ๆนี่ไงปีนแล้วหนึ่ง โอ้ยโอ้ย วุด ทำไมเล่นสไนมัน ดูลุ้นกว่าจริงปืนอื่นวะ โอ้ยนออ๋อมากลับมาเกิดตรงโซเลทาแล้วสนามยังมีคนอยู่ปะวะ เออสนามเคลียร์สนามเคลียร์สนามเคลียร์ โอ้ย อุ้ยโดนเกาะ จากหนึ่ง โอ้ยตอนนี้วนกันอยู่แค่ตรงนี้ หัวพี่ดิอ๋อมีหัวมีหัวมีหัว ใจเย็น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  อ๋อ ย้ายที่ได้ปะวะ เดือดเกินตรงนี้อืมไปเอาตึกนู้นก็ได้วะแต่ตึกนี้มันก็ไกลอีกเออนี่หว่าอ่ะลองดูวะ ก็แตก โดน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 เห็นตัวอยู่ตะกี้เห็นตัวอยู่โอ้ปล่อยช่างมันก็ได้วะ แต่มีตรงนี้อยู่ อันแน่นอนเนียนเลยไอ้พ่อหนุ่ม โอ้พลาดมากพลาดมาก โอ้ยแต่ก่อแตกนะ เฮ้ยมีเสียงก็มีโอ้โห แดมไซคอปกับอาคิมโบอีกแล้วมีคนมันยึดตึกแล้วว่ะไม่นะเราจะกลับไปตรงนี้อีกแล้วเหรอ อีกแล้วแดนคนเดือดว่ะ อุ้ยก่อแตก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  เฮ้ยโอ้โหตรงหน้าเลยไม่เอา โอเคโอเคไม่อยู่โอ้โห ลงไปก็ได้วะ โอ้โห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 เดือดเกิน โอ้ย ก่อแตก เธอไม้ไป โอ้โหมีตัวล้านอีก โดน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  เย้ยโอ้โห ไม่ทันไอ้นี่เลย เฮ้ยรอบนี้สระน้ำว่างสระน้ำว่างสระน้ำว่าง สระน้ำว่างไม่โอ้โหว่างก็บ้าแล้ว รอบนี้ปั๊มน้ำมันก็ได้วะเลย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  โอ้ยก่อแตก อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆโอ้โหได้วะมันก็ยิงมันแหละปืนเนี่ยแต่ถ้าแบบระยะไกลจะจัดก็สู้สไนปืนอื่นๆไม่ค่อยได้เหมือนกันแบบพวกสไนปืนสไนใหญ่ๆอ่ะอย่าง เอส ดี อาร์ เอ เอ็กซ์ ห้าสิบ แอล ดับเบิลยู สาม อย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบ ซี อาร์ จี อ่ะมาต่ออีกเกมหนึ่งแล้วกันมาอืมรอบรอบนี้ลายมันเป็นอย่างนี้วะเอาไงดีวะเล่นตึกสูงๆเหรออืม เอ้ย โอ้โห เผลอกระโดด เอาแล้ว โอ้ย มีคนเปิดว่ะเฮ้ยมันลงเสาอาเล่แล้วกันมา กางลงไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย โอเค ฟลิป ฮู้ headshot ที่ฆ่าใครจะแตก อุ้ย โดนเกาะ แต่ไม่ตาย โอ้โห โอ้ยโอ้ย เออที่แต่หู ล่วงล่วงล่วง กอด มัวจะสลับคูณสองคูณสี่โอ้โหมันเล่นเอา เอ ดี อาร์ มายิงแล้ว น่าจะเป็นตัวที่เรายิงตะกี้แน่ๆเลย โอ้แล้วไปเกิดซอฟไม้เนี่ยนะ เดี๋ยวนะ มันฆ่าเราจากตรงไหนวะ เป็นบ้านเหรอ แล้วมีคอนเทนเนอร์ใช่ปะวะ น่าจะตรงนี้เหรอ โอ้รอบนี้น่าจะยากแล้วผ่านไปสี่นาที kill ได้แค่ตัวเดียวเอง ก็ตอนต้นเกมอ่ะ โอ้คงต้องกลับไป Storage Town ไม่งั้น หายิงคนไม่ได้จริง เฮ้ย โอ้ยก็แตกก็แตกก็แตก อ่ะขับรถละกัน เอาเปล่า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  ขอเก็บของก่อนละกันอ่ะใส่กอไปละไบล เฮ้ยมีมีมีคนมีคนอยากมีคนเอาอ่ะมีคนเอาอ่ะ เออโอเคโอเค แหมนัดเดียวเข้าหัวเลยว่ะจะไป Storage Town ก็ไม่ได้ไปสักทีมันแอบอยู่บนแท้งน้ำอ่ะไอตัวเนี้ย ช่วย อ๋อมันตายแล้วไป Storage Town let's go มันยังยิงจากทีวีไม่เลิกโอ้ยโอ้ยพอได้แล้วพอได้แล้ว เฮ้ยเจอคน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  ก่อแตก เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิงมีคนยิงใจเย็นใจเย็นใจเย็น จากไหนวะโอ้ โอเค วิว โอ้ยรถระเบิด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 อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ดู โอ้ย อ่ะแล้วเราก็จะกลับมาลูปนรกอีกครั้งหนึ่ง ไม่โดนได้ไงวะ อีกแล้วพลาด หัวหัวโผล่มาหัวโผล่ อ๋อ อันนี้สาดน้ำว่างนะ โอเค เฮ้ยมันเอามันเอาอ่ะ ดาวดาว ก่อแตก เฮ้ย ดาวหัวเช็ดช็อตไปดิ เฮ้ยโอเคมันลงมันไม่ถึงมันไม่ถึงมันไม่ถึง ก็แตกอ้าวได้เฉย ก็แตก ก็แตกอีกรอบโอเคตาย เอโอเอโอเอโอ ก็แตกทุบทุบเอาปีนไม่ขึ้นอ่ะถูยติดท่อ ไอ้โอ้โหอย่างสวยเลยช็อตตะกี้นี้ เฮ้ย อยู่นิ่งๆขออุ้ยขอไม่ขอไม่แตกขอไม่แตก ก่อแตกแน่ก่อแตก
แตกแล้ว ตบเออ โอ้ย บนปั๊มมาโถ
เฮ้ย โอ้เกือบแล้ว โอ้โหข้างบนข้างบนข้างบน เฮ้ย จากไหนหนุ่ม ก่อแตก โอ้ยมีตัวซ้ำอีกคิวสุดท้ายขอสวยๆขอสวยๆมาล่ามาล่ามาล่า มา อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆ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 อยู่โอ้โหเอาหายไปแล้วโอ้โห อืมโอ้สิบเอ็ดคิวเลยเหรอก็ถือว่าเยอะกว่าตะกี้อีกนะตะกี้เก้าคิวว่ะอืม Swiss K สามหนึ่ง ยังไง Warzone นี่ก็มันก็เป็นสไนสายบวกเนาะสายบูแต่แน่นอนปืนเนี่ยถ้าระยะกลางขึ้นไปต้องกะนิดนึงแล้วเพราะอย่างที่บอกเว้ยปืนเนี่ยกระสุนมันย้อยอ่ะแต่ว่า Bullet Velo มันก็ค่อนข้างดีอยู่นะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยมาต่อกันกับปืน ซี อาร์ วี ทู กันนะปืน Tactical Rifle ในซีซั่นสามที่มันมาเข้ากลางซีซั่นเนี่ยโอเคคลิปนี้เนี่ยไปแล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ Going Dark